สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสวนีแฟชั่นนะคะ คลิปนี้มาทำเสื้อสาวอวบกันค่ะ จะเป็นเสื้อคอปาด แขนสั้น แล้วก็มีเกล็ดข้างตัว เสื้อตัวนี้เมื่อทำเสร็จวัดรอบอกได้ 50 นิ้ว รอบสะโพก 54 นิ้ว ซึ่งถ้าใครมีรอบอก 45 ครึ่ง 46 47 ใส่ได้ค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ให้วัดเป็นความยาว ชิ้นหน้า 71 เซนติเมตร ความกว้าง 31 ครึ่ง แล้วก็ตีเส้นเป็นกรอบเป็นชิ้นหน้านะคะ ซึ่งก็จะได้เป็นกรอบแบบนี้นะคะ จุดนี้จะเป็นกึ่งกลางคอหน้า ให้วัดคอลึกนะคะ 10 เซนติเมตร เป็นเสื้อคอปาด หรือว่าคอทะเล จากจุดนี้ก็วัดเข้ามา 15.25 แล้วก็ให้โค้งคอนะคะ แล้วก็จากเส้นข้างคอ วัดเป็นตะเข็บไหล่ 8 เซนติเมตร จากจุดนี้ก็วัดลง 2 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นตะเข็บไหล่ให้ได้ 8 เซนติเมตร จุดนี้ก็จะเป็นแนวรักแร้ ให้วัดลงมา 26 เซนติเมตร ตีเส้นขนานเป็นแนวนอนเป็นเส้นอก จากเส้นตะเข็บไหล่ก็ตีเส้นขนานมาที่เส้นอก แล้วก็ให้แบ่งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน ส่วนแรกให้วัดเข้า 1.5 แล้วก็ตีเส้นลงมาก่อนนะคะ แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหน้าค่ะ จากใต้รักแร้ให้วัดลงมา 5 เซนติเมตร จะทำเกล็ดข้างตัวค่ะ จากแนวรักแร้ให้วัดลงมา 2 เซนติเมตร จากจุดนี้ก็วัดลงมา 5 เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้ก็วัดขึ้นไปนะคะ 13 เซนติเมตร ตีเส้นไปที่จุด 2 เซนติเมตรนะคะ เกล็ดกว้าง 3 เซนติเมตร ขยายชายเสื้อ 2 เซนติเมตร ให้ปิดเกล็ดนะคะ แล้วก็ตีเส้นใหม่ค่ะ แล้วก็ทำสาบหลบนะคะ 4 เซนติเมตร เวลาวางผ้าชิ้นหน้าก็วางผ้าเป็นสันทบค่ะ แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ในส่วนของชิ้นหลังไม่มีเกล็ดข้างตัวให้ลบออก3เซนติเมตร ก็เป็นความยาว68เซนติเมตร ความกว้าง 31.5 ก็ตีเส้นเป็นกรอบก่อนค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางคอหลัง ให้วัดลงคอหลังลึก 3.5 เส้นข้างคอ 15.25 แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ ตะเข็บไหล่8เซนติเมตร วัดลง2เซนติเมตร ตีเส้นตะเข็บไหล่ให้ได้8เซนติเมตร จากจุดนี้นะคะจะเป็นแนวรักแร้ ให้วัดลง26เซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้า ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากเส้นตะเข็บไหล่ก็ตีเส้นลงมาที่เส้นอก แล้วก็แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันค่ะ ส่วนแรกให้วัดเข้าครึ่งเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกัน แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลัง ขยายชายเสื้อ2เซนติเมตร แล้วก็ในส่วนของคอด้านหลังจากจุดนี้นะคะ ผ่าคอ8เซนติเมตร แล้วก็ทำไส้ไก่คล้องกระดุม1เมตร แล้วก็ทำสาบหลบ4เซนติเมตร ชิ้นหลังเวลาวางผ้าก็วางผ้าเป็นสันทบค่ะ แล้วก็ในส่วนของรักแร้นะคะให้วัดดูได้กี่เซนติเมตร แล้วก็ไปสร้างแพทเทิร์นแขนเสื้อกันนะคะ ให้วัดเป็นความยาว49เซนติเมตร ให้แบ่งครึ่งหัวแขน ความยาวแขนเสื้อ25เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากหัวแขนวัดลงมา 18.5 ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็จากหัวแขนตีเส้นทะแยงมุม ก็จะเป็นแขนด้านหน้า แขนด้านหลัง แล้วก็ให้แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกัน แขนชิ้นหลัง ส่วนแรกให้วัดขึ้น 2.5 ส่วนสุดท้าย 1 เซนติเมตร หน้าส่วนแรก 2 เซนติเมตร แล้วก็ในส่วนนี้ 1.5 ชิ้นหน้าชิ้นหลังในส่วนแรก ให้ใช้ไม้โค้งโค้งเชื่อมกันก่อนนะคะ เส้นจะได้ไม่หัก แล้วก็โค้งเส้นให้เชื่อมกันให้สวยงามค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ให้วัดเข้า 1.5 หรือว่า 2 เซนติเมตรนะคะ แล้วแต่ความต้องการของผู้สวมใส่ แล้วก็วัดแขนเสื้อดูค่ะ ในส่วนของแพทเทิร์นก็ให้วัดดูนะคะ ซึ่งในส่วนของแขนเสื้อจะมากอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็ให้ปรับในส่วนนี้นะคะ ก็วัดลงมาสัก1 เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นใหม่ ทั้งชิ้นหน้าและก็ชิ้นหลังค่ะ ซึ่งถ้าปรับใต้รักแร้ลง1 เซนติเมตรก็ใช้ได้ค่ะ ถ้ามากกว่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้รีดย่นที่หัวแขนแล้วก็นำมาเข้ากันนะคะ คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ